สวัสดีครับเรามาต่อกันที่ข้อ 7 นะครับเขาบอกว่าจากรูปนะครับจงหาความยาวของเส้นรอบรูปนะครับ จากข้อนี้เนี่ยเริ่มจะมีตัวแปรเข้ามานะครับ ก็คือเจ้า a นั่นเองก็จะส่งผลให้ ทำค่อนข้างลำบาก ถ้าเราไม่แม่นเรื่องพหุนามนะครับเหมือนเดิม ผมก็จะเอาด้านที่ยาวที่สุดนะครับ ไว้คนเดียวด้านยาวที่สุดก็คือ a บวก1ทั้งหมดกำลัง2นะครับ เห็นไหมครับ ด้านนี้ก็คือด้านที่ยาวที่สุดนะครับ ก็เป็น 12กำลัง2บวกด้วย a ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ผมคูณเลยนะครับ หน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2อันนี้ถ้าใครไม่แม่นสามารถไปดูในเรื่องพหุนามที่ผมสอนไว้นะครับ โอเค 12 12 1 4 4 ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ บวก a กำลัง2บวกโทษที ลบนะครับ ลบไม่ใช่บวกนะครับ เป็น a กำลัง2ลบ 2a แล้วก็บวกกับ 1 สมการเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ a กำลัง2กับ a กำลัง2โยนมาหายกันนะครับ เป็น 0 1 กับ 1 หายไป คำว่าหายนี่ไม่ใช่ตัดนะครับ ถ้าโยนมามันก็มาลบกัน มาบวกมาลบกันก็หายไปนะครับ 2a นะครับ โยนมาทางนี้เป็น 4a เท่ากับ 144 a เดียวเท่ากับเท่าไหร่ครับ 4 3 12 4 6 24 แสดงว่า a เท่ากับ 36 นั่นเอง แต่โจทย์เขาไม่ได้ต้องการค่า a นะครับ เขาบอกว่าจงหาความยาวรอบรูปนะครับ ความยาวรอบรูปก็เกิดจากเท่าไหร่ครับ 12 มาบวกกับ a บวก 1 บวกกับ a ลบ 1 นะครับ ลบ 1 กับลบ 1 กับบวก 1 หายไปนะครับ แสดงว่า 12 บวก 2a a คือเท่าไหร่ครับ a คือ 36 ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ 36คูณ2เป็น 72 นะครับ 72 แล้วก็มาบวกกับ 12 เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 84 ข้อนี้ จงหาความยาวรอบรูปนะครับ ก็ตอบ 84 หน่วยนั่นเองนะครับ ข้อ 7 เรียบร้อยนะครับ